สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงลูกทุ่งกันเหมือนเดิมกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับ คาดดังข้ามปี ซึ่งเชื่อว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังและมาแรงในขณะนี้โดยประวัติเบื้องต้นของหนุ่มน้อยไรอัลกาจบัณฑิตนั้นปัจจุบันเป็นศิลปินวัย สิบเก้า ปี ซึ่งก่อนจะเข้าแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคไรอัลได้ร่วมแข่งขันร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี รายการที่ทำให้ไรอัลเป็นที่จดจำมากที่สุดเห็นทีจะหนีไม่พ้นรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคไรอัลเองได้เข้าร่วมแข่งขันจนสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของรายการประกวดแข่งขันร้องเพลงขึ้นแท่นแชมป์ สองร้อย สมัยคนแรกในรายการเพลงจนใครหลายคนจำได้ในฐานะไรอัลไมค์หมดหนี้นอกจากนี้ไรอัลยังสามารถคว้าเงินรางวัลมูลค่าหลายล้านบาทไปครองได้อีกด้วยครับโดยณเวลานี้ยังคงปรากฏชื่อของไรอัลตั้งแต่หลังจากสละแชมป์ สองร้อย สมัยในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคขึ้นแท่นเป็นนักร้องเสียงดีมีคุณภาพอีกคนที่มีแฟนคลับนับล้านให้ความรักความเอ็นดูด้วยเพราะความกตัญญูของไรอัลที่มีต่อครอบครัวจึงไม่แปลกใจที่เป็นเช่นนั้นแถมยังคว้ารางวัลลูกกตัญญูในปีล่าสุดอีกด้วยครับก่อนหน้านี้ไรอัลได้ข้ามก่อนหน้านี้ไรอัลดังข้ามช่องปรากฏตัวในรายการดังทางช่อง สาม อย่างรายการ Today Show ที่มีพิธีกรชื่อดังอย่างไตรภพลิมปพัฒน์ดำเนินรายการทำเอาเรตติ้งรายการพุ่งสูงถล่มทลายและมียอดวิวการรับชมที่สูงตามอีกด้วยนับเป็นศิลปินที่กำลังมาแรงและน่าจับตามองว่ากระแสของไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินนั้นจะมาแรงและดังข้ามปีต่อเนื่องแบบนี้หรือไม่แต่เท่าที่สังเกตและวิเคราะห์จากฐานแฟนคลับที่รักและเอ็นดูไรอัลแบบนี้แล้วคาดว่าดังข้ามปีอย่างแน่นอนต้องบอกว่านอกจากดังข้ามช่องแล้วยังดังข้ามปีอีกด้วยสุดยอดไปเลยครับและสามารถติดตามผลงานของไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินได้ทาง YouTube ค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ